โย่สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสท์นะครับ แล้ววันนี้ก็มาเจอกันในรายการที่หลาย ๆ คนเรียกร้องมานะครับผมนี่ก็คือรายการปืนนอกสมัยหรือว่าปืนนอกกระแสของเรานั่นเองนะครับในวันนี้ผมจะมาลองเล่นปืนที่น่าจะไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะ เอางี้ดีกว่าส่วนตัวของผมเนี่ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมไม่ค่อยจะได้เจอปืน GKS เลยนะครับ หลังจากที่เล่นมาก็แทบจะไม่เห็นเลยนะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองปืนนอกกระแสหน่อยละกันนะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะอธิบายนะครับผมว่าปืน GKS เป็นยังไงบ้าง และผมก็ไปทดลองมาเล่นบ้างแล้วนะครับ โอเค แต่ก็ชี้แจงเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามีคนทักมาหาผมเยอะมากๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดแล้วช่วงกลางไลฟ์สดเนี่ยโอ้โหแตกบ่อยมากนะครับ แพ้เป็นว่าเล่นเลย มีแต่คนพิมพ์แล้วก็เอาคลิปช่วงนั้นมาให้ผมดูบอกว่าโปรแน่นอนครับพี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าผมเจอโปรเนี่ยผมก็จะขอไม่พูดอะไร เพราะว่าเราไม่แน่ใจไงบางทีเขาอาจจะเก่งก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่ผมจะมาบอกคือเพิ่งจะมาเช็คกล่องข้อความเนี่ยก็ยังเจอโปรอยู่นะครับช่วงนี้คือที่ผมเจอเนี่ยชื่อเขาเป็นชื่อปิดใช่ไหมเขาก็บอกว่าละเมิดกฎของเกมนะครับในระหว่างการแข่งขันแล้วเขาเนี่ยก็จะโดนแบนนะครับ 3,650 วันนะครับผมหรือว่าไม่ได้เล่นเลยแหละรหัสเนี้ยคือก็ยังเจออยู่นะครับแต่ว่าพอเราเจอโปรเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถรับรางวัลนะครับเป็นตัวการ์ดป้องกันแต้มของเรานั่นเองนะครับก็สามารถใช้ได้นะทุกคนเอาจริงอ่ะมันเจอโปรนะครับเรื่องนี้แก้ไม่หายจริงๆนะครับบางทีผมก็รู้สึกว่าผมเล่นเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกแปลกๆนะคือเล่นไปเล่นมาแล้วเฮ้ยทำไมเราโดนดักง่ายจังวะโดนยิงง่ายจังเหมือนรู้อ่ะปาระเบิดมาอะไรอย่างเงี้ยคือรู้จุดที่เราอยู่หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับบางทีเราอาจจะไม่ชัวร์ใช่ไหมเราก็สามารถรายงานก่อนได้นะครับในการรายงานบุคคลที่ใช้โปรเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ถึงขั้นกับกล่าวหานะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ให้ GM เขาตรวจสอบแค่นั้นเองนะครับผมทุกคนอันนี้ก็สามารถลองตรวจสอบดูได้แต่ว่าก็ต้องเช็คดีๆนะเพราะว่าบางตาที่ผมคิวเยอะผมก็กลัวคนมารายงานผมเหมือนกันนะครับเช็คให้ดีก่อนนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับสำหรับปืน GKS นะจ๊ะคือในวันนี้ผมจะใช้เป็น skin ปืนยูนิคอร์นแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูดีกว่านะครับผมว่า GKS ที่ผมแต่งไปเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยอย่างแรกที่ผมสังเกตเลยนะครับ damage ของ GKS เนี่ยมันอยู่ที่ 33นะโดยปกติแล้วผมก็รู้สึกว่า damage 33 เนี่ยมันมีความแรงพอสมควรนะครับแต่ด้วยเรื่องของ GKS เนี่ยมันเป็น SMG ใช่ไหมมันควรที่จะลั่นเร็วนิดนึงใช่ป่ะแต่ว่า GKS นะครับลั่น 60 เองครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับสำหรับ GKS ผมก็เลยคิดว่าเปลี่ยนแปลงมันนะครับโดยการที่เราเน้นการยิงกลางไปเลยละกันผมก็เลยลดความคล่องตัวมานะครับแต่ว่าผมเน้นเป็นเรื่องของการควบคุมแม่นยำหรือก็ระยะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าของแต่งแต่ละชิ้นของผมเนี่ยทำไมผมถึงใช้แบบนี้นะครับเพราะว่าผมไปทดลองเล่นมานิดหน่อยแล้วแหละอย่างปากกระบอกปืนนะครับผมก็ใช้เป็น RTC นะครับสังเกตเห็นได้ว่าผมจะเน้นเรื่องของแรงดีดแนวนอนและก็แรงดีดแนวตั้งเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็มันจะมีข้อเสียเรื่องความแม่นยำและก็ระยะยิงนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็จะมีเรื่องของลำกล้องปืนนะครับผมใช้เป็น OWC Marksman นะครับอันนี้ผมเลือกใช้เพราะว่าอยากได้ระยะและก็ลดแรงดีดด้วยนะครับรวมถึงความแม่นยำด้วยแต่ว่าข้อเสียเรื่องความคล่องตัวเนี่ยเยอะมากๆนะทุกคนต่อไปก็เป็นเลเซอร์นะครับเป็น OWC Laser เช่นเดิมนะครับผมแล้วต่อไปก็เป็น magazine ผมใช้เป็น 40 โหลดหรือว่า 40 นัดนะครับท้ายก็เป็น grip หลังนะครับผมก็ใช้ตัวนี้ได้เป็นความแม่นยำแม่นเล็งยิงช่วงหลังนี่ผมใช้บ่อยมากผมรู้สึกว่า เกมเนี่ยเขาชูเรื่องความแม่นยำเยอะมากๆเลยครับยิ่งใช้ความแม่นยำสูงเนี่ยก็จะทำให้เรายิงระยะกลางกับระยะไกลได้ดีมากขึ้นนะทุกคนของแต่งที่ผมเน้นๆนะครับสังเกตเห็นได้ว่าผมจะเน้นเป็นเรื่องของแรงดีดนะผมเนี่ยจะเป็นสายที่ไม่ค่อยแคร์เรื่องแรงดีดก็จริงนะครับแต่หลังจากที่ผมลองใช้ GKS มันมีเหตุผลอยู่นะครับคือมันจะมีอัตราการลั่นที่ไม่ได้เร็วมากครับแล้วเวลาที่เราใช้ GKS ในการยิงระยะใกล้จริงๆเนี่ยบางทีมันก็จะแพ้พวก Fennec Switchblade อะไรแบบนี้นะครับ CBR4 อะไรยังแพ้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเรายิงระยะกลางเนี่ยผมรู้สึกว่าเพิ่มระยะ damage มาก็ช่วยทำให้ยิงในระยะกลางได้ดีมากๆนะครับอัตรานี่แทบจะไม่มีผลเลยแต่ว่าข้อเสียหลักๆของปืนนี้จริงๆนะผมคิดว่าเป็นแรงดีดแนวนอนเว้ยแรงดีดแนวนอนเนี่ยมันจะส่ายเป็นระนาบนะครับผมหรือว่าส่ายไปด้านข้างนะครับผมแบบนี้นะส่ายด้านข้างแบบนี้มันจะเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากๆนะครับผมก็เลยเอาปากกระบอกปืนเนี่ยเป็น RTC จะช่วยได้แรงดีดและก็ลำกล้องปืนอีกนะครับเป็น OWC Markman ก็ได้เป็นแรงดีดแนวนอนอีกคือผมซีเรียสเรื่องแรงดีดแนวนอนมากๆนะครับหลังจากที่ใช้ของแต่งเซตนี้ไปเนี่ยก็รู้สึกว่า GKS ใช้ได้ดีมากขึ้นนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเซตการแต่งนะส่วนเรื่องของ perk หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบ GKS แค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ใช้เป็น skin ยูนิคอร์นนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเค เปิดมาตาแรกก็สวยอยู่นะ มาลองดูนะครับว่าจะไหวหรือไม่ ผมไปลองเล่นมาเนี่ยก็ ลงแรงบ้างนะเมื่อกี้ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่อะจะเป็นไปเล่นห้องธรรมดาเว้ย มาลองดูกันว่า เราจะเจอ อภินิหารหรือไม่ โอเคเฮ้ยสไนคมจัด เอาดิเอาดิ โอ้โหผมรู้สึกว่าทำไมเล่นตานี้แล้วมันดูประหม่าแล้วผมกลัวๆวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ในรอบนี้เราได้เป็น frontline นะครับ ขออธิบายทุกรอบนะเผื่อว่าจะมีมือใหม่นะครับ คือ frontline จะเป็นแนวการเล่นที่แบบว่าแบ่งครั้งละ 30 kill นะครับ ฝั่งไหนทำได้ 30 kill ก่อน ฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะในราวนั้น จริงๆไม่ได้ราวหรอก คือถ้า 30 kill เสร็จปุ๊บก็จะเปลี่ยนฝั่งนะครับผม จากนั้นเปลี่ยนฝั่งเสร็จปุ๊บก็ถ้าใครถึง 60 kill ก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เอาจริงไกลๆนี่ก็แอบไม่ไหวเหมือนกันนะ มันยิงทะลุไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคมพอมันก็ได้ไง โอ้โหใครใช้บ้างทุกคนลองคอมเมนต์ มานะครับผมว่า GKS ใช้แล้วเป็นยังไงนะต้องหาจังหวะก่อน นะครับผม โอ้โหกระสุนหมดว่ะ โอเคเรียบร้อยครับโหเสียดายมากอะเมื่อกี้จะไหลซะหน่อยนึงกระสุน40ไม่พอวะเนี่ยเย็นครับทุกคนใจเย็นครับอุ๊ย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  อุ๊ย โหเลเทคมาแล้วว่ะแต่ว่าตอนนี้ก็20-12แล้วนะครับ ชัดเลยว่ะเพื่อนชัดเลยว่ะดีนะเห็นก่อน
Enemy in sight.
โอ้โห เก่าไม่ไหวว่ะปืนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะต้องเล่นแบบให้รู้จักปืนให้มากกว่านี้เว้ย พอจะแรงมันก็แรงจริงนะครับปืนนอกกระแส โอ้โห ไหลเกาไม่ไหวอีกแล้ว
Contact with enemy.
เฮ้ยไหนวะเฮ้ยนอนวะเอาดิเอาดิน่าจะเข้าหัวไปบ้างนะครับผมเมื่อกี้ ตัวเดียวจะย้ายฝั่งเลยครับ ตัวเดียวหมาจัดการหรือเปล่า เอาหมาตาย เปลี่ยนฝั่งครับ ไปครับ let's go let's go โอ้โหขวาเอาไงดีเอาตัวนี้ก่อนเลยไงโอ้โห ผมคิดอะไรอยู่โอ้โหสไลด์3ตัว4ตัวเลยเหรอวะอยู่บ้านเมื่อกี้โอ้โหเต็มพิกัดเลย โอเคออกมาก่อนเฮ้ย โอ้เยอะแยะ โถยเฮ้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 ยชัดเลยชัดเลย เอ้าแล้วผมได้ว่ะ เฮ้ย ฟรีดิแบบนี้เอาไม่ได้ สวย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 
Targets in sight.
โอเคยิงหมาก่อน เลย ละโอ้โหกระสุนเหลืออีกนิดเดียวไม่ใช่ดิกระสุนหมด โอ้เลือดเหลืออีกนิดเดียวเอง เคเข้าบ้านมาได้ก็ถือว่าดีครับ โอเค เอาปืนนี่หว่าโอเคถือว่าได้เปรียบเลยครับตอนนี้คือ เอาเพื่อนนี่หว่าเอ้ยผมเป็นอะไรวะเนี่ย
Enemy contact.
อยู่ฝั่งเขาก็ดีเลยครับคือถ้าเป็น frontline นะครับผมจะไม่สลับเกิดนะ นอกจากเราจะเปลี่ยนฝั่งนะครับผมจะไม่สุ่มเกิดนะฐานใครฐานมันนะครับ ใจเย็นครับ ฐานนี้น่าจะชิวละ หูยไหล เอาปะล่ะ ใจเย็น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 สปาร์ต้าจะมาแล้วทุกคนใจเย็น เอาดี โอ้โหไฟว่ะ โอ้โหเอาแล้วไง เอาไงดีวะเนี่ยทุกคนจะเปิดเปล่า accessory เยอะขอเล่นหน่อยแล้วกันจะจบแล้วนะครับ เอาไปให้หมดเลยโอเค เอ้ยโดนฮอตัวเองแตกปะวะน่ะ โอ้ยลืมว่ะ โอเคจบเรียบร้อยครับ โอ้โหตาแรกรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยเยอะเลยว่ะทุกคนเอ้า <laughs> ได้เฉย อะไรครับเนี่ยโอเคโอเคโอเครู้สึกไม่ค่อยพอใจตานี้แต่ว่าดันได้ว่ะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยต่อเลยดีกว่านะครับผม let's go โอ้ ชีตเลยครับโอ้ดูเขาถือครับแต่ละปืนเอาแล้วไงดันเป็น Domination แล้วก็ด่านไกลด้วยนะครับผมตานี้เฮ้ยแต่ว่ามันก็ต้องลองอ่ะแล้วใช่ป่ะมันต้องเจอทุกด่านไว้ทุกคนการที่เราจะเล่นปืนนอกกระแสแบบนี้นะครับเราต้องทดสอบทุกระบบของเขาให้เต็มที่แต่ว่าด่านนี้นี่โหบอกเลยว่า ใครๆก็เทพเพราะว่าเล่นมาตั้งแต่เกมเปิดแรกเลย <laughs> คือเมื่อก่อนในด่านนี้นะครับค่อนข้างที่จะเจอบ่อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเล่นโหมดอะไรนะสนุกมากๆนะเมื่อก่อนด่านนี้ เป็นด่านที่ผมชอบมากๆเลยแต่ว่ามันหายไปช่วงหนึ่งนะด่านเนี้ยเขาไม่เอาเข้ามาในแรงก็แปลกมากเลย หรือว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Domination วะ <laughs> เอา ผมไม่ได้เอ้ยเอาโหอะไรจะพูดเลยไม่น่าจะมา โหเฉยวะ แต่ว่าอุ๊ยระเบิดเพื่อน คือประเด็นอะเฮ้ย โอเคได้วะ คือประเด็นอะผม ไม่สามารถที่จะไปเดินช่วงกลางๆแมปได้นะครับเพราะมันอันตรายมาก ผมจะโดนสไนสอยเอาง่ายๆนะครับ เอาไงวะเพื่อน ไหลไป2ไหลไป3ดิจังหวะนี้โอ้โหเน้นๆแล้วเปิดหมดเลยไงเพราะว่านี่มันคือการเล่นแบบแรงเว้ยเราไม่จะมีการปราณีประนอมอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนนี้เราได้ B ครับถือว่าได้เปรียบครับ อุ้ย โอ้ยมันแปลกๆว่ะ เดินเข้าเข้าออกออก อยู่นี่จ้าไปครับเปิด accessory ทุกอย่าง สวยครับ เอาป่ะ A อะเพื่อนเอาป่ะเอา A อะ ไม่น่าจะได้มั้ง เฮ้ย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  เฮ้ยหายไปไหนอะ เอ้าอะไรครับเนี่ยเจ้าหมาเอ๋ย จงออกไปตามล่าฝันซะ
Changing mag, cover me.
สวยเลย ไม่ใช่วะยิงมั่วไปเลยผม หมาผมตายแน่เลย โอ้โหเดินไปบื้อเกินนะครับช็อตนี้แต่ว่าในจังหวะนี้นะครับเราได้ B ก็ถือว่าได้เปรียบแล้วแหละเขาไม่ค่อยจะเดินมา B เลย แต่ว่าผมชอบนะ Domination นะมันเล่นสนุกดีนะครับตรงที่ว่ามันบังคับให้เราต้องมาจุดอะ มันไม่เหมือน มันมีแล้วแต่เสน่ห์ละกันนะครับคือโอเคถ้าอย่าง Frontline อะมันก็แอบแอบกันได้นะแต่ว่า Domination มันต้องบุกอะ หรือว่าผมจะมารีวิวใน Domination มาคราวนี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยจะเล่น Hard Point นะแล้วมันขึ้นไม่ได้ทำไมวะเนี่ย เอาเด้เอาเด้เฮ้ย เอ้ามาตอนไหนวะเนี่ยโถ่ ได้เปล่าโอเคสวยโหซีเขาเกือบได้แล้วอีกนิดเดียวไปดีวะดักตรงนี้น่าจะได้ครับ โอเค75เรียบร้อยช่วงหลังที่ผมไม่ค่อยชอบเล่น Hard Point เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบุกกันมั่วเกินไปครับบางจังหวะนะเกิดหลังบ้างเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า มันเวียนหัวครับ <laughs> มันนัวก็จริงแต่ว่ามันก็ตายบ่อยนะ ไม่ทันระวังหลังอะไรอย่างเงี้ย เกิดมั่วจัดแต่ว่า Domination เราพอที่จะเดาได้ครับโอเคผมขอ B ก่อนเลยแล้วกันนะครับเฮ้ย ถุยจังหวะ ไม่ได้เลยว่ะไปเพื่อน B อีกนิดเดียวเองอะ ได้ปะน่ะโหปาระเบิดอะไรของผมมาเนี่ย เอาดิโอ้โหแรงจัดอะไรวะเนี่ยโอ้โหกอซ่าครับกอซ่านี่น่าจะไม่ได้ใช่นอกกระแสแล้วแหละ หลายๆคนก็เห็นใช้กันเยอะนะครับ แล้วผมก็โดนไปแล้วด้วย เอาดิพ่นไฟเหรอ GKS ก็เอาเรื่องมาตอนนี้ผมแก้ไปแล้วเรื่องของแรงดีดแนวนอนนะเห็นป่ะทุกคนก็ถือว่านิ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเสียอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง ไปดีช็อตนี้เพื่อนบีเอาไว้ได้นะ เดี๋ยวดักให้ สวยครับสวยครับช็อตนี้เฮ้ยยิงกลางแรงมากนะยิงกลางถือว่าดี โถ่มันอยู่ข้างในวะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเข้าขาแบบครึ่งหลอดแล้วอะ เฮ้ย เอาจะไหลเฉยไงตอนนี้เราเสียซีแต่ว่าเพื่อนเราก็ยังไปเช็คอยู่ จบแล้วหมาผมยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับตอนนี้ C กับ B ไปเรียบร้อยครับ Domination ก็เป็นโหมดที่ต้องเหยียบจุดนะใครที่ เหยียบจุดจนครบแล้วเนี่ยก็ จะได้แต้มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมทุกคน เฮ้ย มายังไงล่ะพี่น้อง โอเค B ไม่ให้เว้ยแต่เพื่อนเราจะไปเอา A เฉยป่ะ <laughs> A เกือบได้โคตรสุด เฮ้ย ข้างบนว่ะ เอาเด้ มาเด้มาเด้ไม่เอาอ่ะ B อ่ะ ไม่เอา B เหรอครับ
Cover me.
มาเด้ มาเด้ ไม่มาวะ เอาดิ สวยเลยครับสวยเลยจังหวะนี้ ผมไม่โผล่มาเลยวะ ผมไม่ทันอีก ใกล้จบแล้วว่ะตอนเนี้ย เอาดิ หลบก่อนใครวะอยู่ไกล มีคนแอบยิงผมไว้เมื่อกี้ เฮ้ยยิงกลางดีว่ะทุกคนใช้ได้เนี่ย เอาดิ โอ้วิ่งไม่ทันนะพอใช้ได้พอใช้ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะคือ ผมเนี่ย โอเค คือผมอะใช้เป็นไม่ได้แต่งเรื่องของแรงดีดแนวนอนอะมันก็เล่นยากจริงนะ ไหนวะ <laughs> โอเค โอเคเรียบร้อยครับน่าจะจบแล้วแหละโอเค รอบนี้น่าจะ MVP อยู่นะยิงเยอะอยู่นะเนี่ยตาเนี้ยโอเคครับผม MVP ว่ะเป็นไงของแท้ว่ะเฮ้ยแต่ว่าผม ยังไม่พอใจว่ะขออีกตาหนึ่งได้ป่ะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับผม let's go โอ้โห Oasis ครับฟอนไลน์ด้วยโอเคเจอทุกรูปแบบครับจังหวะนี้เป็นด่านนี้จริงๆผมคิดว่าเล่นง่ายนะ ผมคิดว่าเล่นง่ายเลยอะเอาจริงไปเราเดินซ้ายเลยแล้วกันนะครับโดยปกติแล้วถ้าเจอด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นปืนไกลนะเพราะว่ามุมดักมุม ที่ผมปาลงไปตรงนั้นวะนะ มุมดักมันง่ายนะครับ เล่น SMG ก็ดักง่ายมาก เอาวะ เอาวะเอาวะแรงปะทะมันสูงไงน้อง เสียงมันชัดเกินเสียงมันชัดเกินโอเคได้ไป3แล้วครับผมจังหวะนี้เอ้ย โอ้ไม่ได้มาเพื่อนเราได้อะเฮ้ย
Contact with enemy.
เฮ้ย เร็วกว่าได้เปรียบเว้ย โหปืนมันแรงด้วยเฮ้ยใช้ได้ทุกคนลองเซตผมไปลองเล่นดูนะครับผม <laughs> ชิลเลยว่ะ แต่ไกลๆผมก็หลอนอยู่เฮ้ย โดนเลยว่ะ ไปเลยครับผมจังหวะนี้14-7ครับครึ่งๆเลยครับผมเรามาเล่น ที่ใหม่ๆดูบ้าง ไม่มีว่ะ ตานี้น่าจะไม่ค่อยมีสไนนะครับเฮ้ย เฮ้ย หูยล็อกไปผิดที่ ขวาวะ เฮ้ยเอาดิเร็วเว้ย สวยเฮ้ย ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเสียตรงไหนเนี่ยผมหลอนไปหมดละโอ้โหมันรู้ว่าลองมาดูขวาดูบ้าง เฮ้ย โอ้โหโดนอะไรอะเฟนเนกเหรอโหเรียบร้อยบอกแล้วนะครับผมว่าเจอเฟนเนกไม่ไหวนะครับระยะใกล้ๆดีแต่ว่าก็ยัง คิวได้อยู่เว้ย เราอย่าเพิ่งท้อทุกคนแต้มเรายังนำอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเยอะผมหลอนไปหมดแล้ววะ เอาดิไม่มีตัววะ โหหลังเข้าปืนยอดฮิตยอดนิยมช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเก่านั่นแหละผมเห็นคนใช้เยอะมากอะ เฮ้ย เอ๊สวยโอ้ถ้าเพื่อนไม่ยิงที่ผมตายแล้วนะเขายิงดักผมเลยอะ เฮ้ย เอาเด้ อุ้ย อุ้ยหลังว่ะ ไม่ใช่เว้ย อุ้ยเอ้ยปล่อยหมาแล้วก็เพ่นดิ เอาหมามาฝั่งนี้ป่ะ เอาเด้ ไหนอีกอะ ข้างหลังว่ะเคยเหลือแค่ตัวเดียวย้ายครับผม โอ้ยคิว10ตาย6อยู่เลยอะท้ายแล้วนะเว้ยอย่าเสีย MVP ล่ะไปครับ เนี่ยแหละเส้นทางนี้น่าจะเป็นฝั่งผมแต่ว่าเดี๋ยวโดนระเบิดตกใส่หัวตัวเองตายเนี่ย
Grenade!
ไหนวะ ตกบนหลังคา โอ้ย AK โคตรเอา
Grenade out!
อุ้ย เอ้ย โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนนะครับผมเริ่มไม่มีสติแล้ว ไหวดีวะเพื่อนไหวเปล่า ต้องไหวดิวะ ต้องไหวดิวะ หยองอะไรล่ะหยองอะไรล่ะชนะมา2ตาแล้วเว้ย ไม่มีทาง โอเคสวยเพื่อน เสียง ไหนวะ เฮ้ย โอเคเพื่อนสวย เอาดิ โอ้ยผมอยู่เฮ้ย โอ้โหผมโดนแน่โอเคแลกเว้ยถือว่าได้ถือว่าได้โอ้ตาดีเล่นยากอยู่เนี่ยเขาตึงมากเลยอะ โอ้ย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 
Contact with enemy.
ชัดเจนชัดแจ๋ว สวยเลย46เลยฮะเหลืออีกนิดเดียวเฮ้ย ก็มาดิเอา ไงดีวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เอาดิผมไม่หนีด้วย มาเร็วมากเฮ้ยเกาแรงมากนะเนี่ยผมก็ยังตกใจทุกครั้งที่ผมโดนเกาเล่นงานโอเคเหลือแค่10คิวนะครับผมไหวเว้ยไหวเว้ยสู้ๆเพื่อนซ้าย
Enemy in.
อุ้ยโหตัวเหมือนกันเลย เฮ้ย
Frag out.
ทำไมเสียงมาข้างหลังอะ
UAV spotted.
เฮ้ย เอาดิ เฮ้ยทำไมมันห่างกันไม่เยอะวะเนี่ยผมโดนสไนเรียบร้อย
We're almost there. Keep it up.
ไปเลยละกันจังหวะนี้จะจบแล้ว มีเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เอาปะล่ะ จะเอาก็มาดิโอ้โหเรียบร้อย ผมรู้สึกว่าผมโดนเกาเยอะมากโอเคเหลือแค่2คิวครับ2คิวสุดท้าย ตึงๆไป ฟับ เข้าในบ้านเลยว่ะเพื่อน ตัวสุดท้ายเว้ย
Friendly hunter killer drone deployed.
เอ้า ตัวสุดท้ายโดนนวมต่อย โอเคเรียบร้อยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้เอ้า เฮ้ยผมคิดว่าผมไม่ได้แล้วเนี่ยตาท้ายเนี่ยเอาได้เฉยปะโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนเป็นการลองเล่นดูนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบมาสอนจริงจังนะเนื่องจากว่าปืนนอกกระแสเนี่ยก็มันอยู่นอกกระแสจริงๆนั่นแหละผมก็ยังจะแนะนำปืนที่มันอยู่ในกระแสหรือว่าปืนที่มันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นการมาเช็คดูแล้วกันนะครับว่าปืนนี้มันใช้ได้หรือไม่นะครับถ้าผมให้คะแนนนะครับมันจะมี10คะแนนที่ผมคิดมาไว้ในใจนะครับหักข้อเสียเพิ่มข้อดีไปนะผมคิดว่าปืนนี้น่าจะอยู่ประมาณ7นะครับผมฟังไม่ผิดครับ7ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าปืนที่เกิน5เนี่ยก็ถือว่าถูๆไถๆใช้ได้นะครับแล้วก็ถ้า7คะแนนเนี่ยผมคิดว่า very nice นะครับเล่นได้ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้ให้ชินนะครับข้อเสียมี2ข้อหลักๆแรงดีดแนวนอนแล้วก็อัตราการลั่นนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมเดี๋ยวไว้เจอกันในพรุ่งนี้นะครับสวัสดีบ๊ายบาย